นอนซมนาน หก ปีไร้คนช่วยเหลือชีวิตล่าสุดพล พลากร อดีตพระเอก ดาวพระศุกร์ อายุ หกสิบเจ็ด ลุกเดินเองแทบไม่ไหว สำหรับพล พลากรเป็นอดีตพระเอกหนังทั้งจอแก้วและจอหนัง ที่ดังเป็นดาราระดับแนวหน้าจากละครทีวีเรื่องดาวพระศุกร์ในยุคแรกที่แสดงกับ ดาราสาวชื่อดังในยุคนั้นอย่างมลฤดี ยมาภัย และแสดงภาพยนตร์กว่า สามสิบ เรื่อง โดยคุณพล พลากร เป็นน้องชายของดาราชื่อดังอีกท่านคือคุณอัศวินรัตนประชาหรืออาตึง ปัจจุบันพล พลากรต้องทนกับสภาพที่ไม่สามารถขยับตัวเองได้ นอกจากมือที่ขยับได้เพียงเล็กน้อยมากว่าสัปดาห์ และคุณวันเย็นบำรุงกิจน้องสาวที่มาคอยดูแลหาหมอ พื้นบ้านนำสมุนไพรมาประคบเพื่อหวังให้หายจากอัมพฤกษ์จากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอหลังประสบเหตุล้มลงจากการเดินไปเก็บยอดอ่อนของมะขามมาทำเป็นแกงส้มที่ชื่นชอบ คุณอัศวินเล่าว่าตอนคุณโยอยู่ในช่วงอายุห้า หกสิบ ปีเกิดมีอาการวูบและล้มลงเนื่องจากเส้นเลือดในสมองอุดตัน แต่ด้วยความไม่รู้เรื่องหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอจาก การล้มและการรับประทานอาหารที่ขาดหลักโภชนาการ เพราะคุณโยชอบทานปลาหมึกเป็นอย่างมาก เรียกว่าพบปลาหมึกที่ไหนก็ต้องรับประทานทันที จนแฟนๆภาพยนตร์ที่รู้ก็จะหาปลาหมึกมาฝาก จนเกิดคอเลสเตอรอลไปอุดตันในเส้นเลือดและได้พยายามรักษาจนอาการดีขึ้นแต่การทรงตัวไม่ดีเท่าที่ควร จนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านคุณโยเกิดอยากทานแกงส้มใบมะขามอ่อน จึงเดินออกไปเก็บใบมะขามอ่อนและประสบเหตุล้มลง จนต้องกลายเป็นนอนมาตลอดทันที ล่าสุดเฟซบุ๊กบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้โพสต์คลิปขณะเข้าให้การช่วยเหลือพล พลากร ที่นอนซม ซึ่งพบว่ามีบาดแผลจากการตกเตียง โดยหลังจากสอบถามอาการเจ็บบิณฑ์ได้อุ้มอดีตพระเอกดังพาขึ้นรถพยาบาล ไปยังบ้านสุขสุดท้าย ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับดูแลคนชราและผู้สูงอายุ สำหรับการเข้าให้การช่วยเหลือเนื่องจากอัศวินรัตนประชาอดีตพระเอกดัง ซึ่งเป็นพี่ชายของพล พลากรได้เคยติดต่อ ขอความช่วยเหลือโดยระบุว่าแม้จะมีการจ้างคนมาดูแลน้องชายก็จริง แต่เป็นแบบไปเช้าเย็นกลับทำให้การดูแลไม่ทั่วถึงเต็มที่ จึงอยากให้บิณฑ์มาเป็นที่พึ่งช่วยรับน้องชายไปดูแล ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอัศวินจะจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้ ซึ่งบิณฑ์ก็เห็นว่าเป็นคนในวงการเหมือนกัน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ